ไปค่ะ มาแล้วนะคะ
ครับ
อ่าวันนี้เรามาร่วมงานอ่ะ
งานอะไรจ๊ะ
อ๋อ แพล Charity Meet and Read ครับผมครับผม
อ่า
ยังไงคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกแบบว่าขอบคุณครับขอบคุณที่แบบให้ให้พวกเราสองคนเป็นส่วนหนึ่งในการแบบร่วมเอ่อร่วมทำบุญเนาะใช่เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็ที่ที่ได้จากงานนี้ก็คือหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะไปบริจาคให้เอ่อผู้ป่วยทางสายตาครับ
อืม อืม อืม
วันนี้เราได้รวมแบบได้ได้แบบเอาหนังสืออะไรมาแนะนำแฟนๆไหมคะ
อ่า
มีครับก็เอามาคนละสามเล่มแต่เดี๋ยวเป็นเล่มอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก็ได้ฮะ
อ่า เดี๋ยวมารอดูบนเวทีอ่
ใช่
ของบุ๊กมีสองเล่มครับก็เดี๋ยวรอดูเวทีแล้วกัน
า อ่าเราเกทับเขาเหรอเรามีสามเล่มอ่ะ
อ๋อเปล่าครับ
<laughs> ปกติเราแบบรักการอ่านกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่าก็อ่านบ้างเลยครับ
ใช่
ปกติแบบเหมือนเวลามีเวลาว่างก็ก็จะพยายามอ่านอะไรเงี้ยเพราะบางทีอ่านหนังสือก็มันก็ช่วยหลายๆอย่างให้เราแบบคือบางทีเราเล่นแต่โทรศัพท์เราก็เบื่อไงก็หาอะไรอ่านบ้างใช่
อ่าแล้วบุ๊กนะคะ
บุ๊กเออจริงๆเด็กๆเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือครับแต่ว่าพอโตมาแล้วอะชอบอ่านเพราะว่าส่วนมากของบุ๊กจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับแบบฮีลจิตใจอะไรอย่างนี้มากกว่าจะเป็นแบบแนวแบบให้ข้อคิดอะไรอย่างเงี้ยเออพอโตมาเราก็ชอบอ่านอะไรแบบนี้เพราะว่าบางทีบางอย่างเราก็คิดไม่ได้อะเออใช่พอไปอ่านแล้วเออฮีลใจดีนะเออเราก็เลยชอบอ่านมาอะไร
อืม อืมอืม
ร้านนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยเนาะที่มาแบบงานของแพรวชาริตี้
อ่าครับ
ใช่
อะไรเงี้ย
ก็ครั้งที่สองครับก็ขอบคุณมากครับผม
ครับ
วันนี้เราเตรียมแบบกิจกรรมกับแฟนๆเต็มที่เลยเนาะเพราะมีแบบแฟนๆที่แบบร่วมทำบุญกับเราเข้ามาด้วย
อ่าครับใช่ครับ
อ่ะฝากนะคะแพร
ใช่ครับก็ เหมือนได้มาเจอแฟนคลับแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยก็ก็ดีเลยครับ win-win แหมเราก็อยากอยากมีงานอย่างนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยครับใช่
อืม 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 เมื่อกี้ฟอสบอกว่าฟอสชอบงานแบบนี้มากนะแบบว่าเออเขาแบบว่าคือฟอสเขาสายทำบุญอยู่แล้วอ่ะใช่ครับอืม
โอเคอ่ะ
ครับผม
โอเค
<laughs>
อ่ะงั้นอันไหนๆก็เนี่ยอ่ะพูดถึงซีรีส์เราหน่อยเพราะซีรีส์เราเพิ่งจบไปเอาว่าสกายอะไรเงี้ยอ่ะ
อ่า
ครับผมก็แหมเราก็เราก็โชคดีด้วยที่เหมือนซีรีส์ของเราจบแล้วก็ยังไม่ทันให้แบบแฟนๆได้หายไปนานก็เออมัน
อืม
on ต่อพอดีมันก็เหมือนมันก็เหมือนเรามี
อืม
สิบสี่ อี พี อะเนาะอะไรเงี้ยเออก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆที่อยู่ตั้งแต่ต้นยันจบแล้วก็
อืมอืม อืม
Our Skyy สองครับก็ก็สนุกเนาะเราเราดูแล้วเราก็เออ
อืม ฟินฟินมีคนบอกว่าเออแบบรู้สึกว่าตัวเชกับบอสอะตลกกว่าในซีรีส์ด้วยซ้ำตอน
เออ
Our Sky สองอะไรเอออย่างเงี้ย
ใช่ไหมมันเหมือน mood นี่ก็นี่ดูแล้วก็รู้สึกว่าเออ Our Skyy มันมันปั่นๆดีอะไรเออใช่
อืม อืมใช่ด้วยด้วยแบบว่าฟรีสไตล์ในการแบบคิดบทด้วยของของของคนคิดบทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แฟนๆเขาบอกว่าแบบเหมือนเราเนี่ยแบบเข้าไปใช้ชีวิตในเรื่องเลยเหมือนเป็นตัวเราเลยมีหลุดออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ก็ไปอยู่ในนั้นเกือบโหเจ็ดเดือนอะเกินครึ่งปีอะพี่ก็
อ่าอ่าอ่า
ก็มีหลุดๆบ้างครับเออบุ๊กบุ๊กก็ได้รับอิทธิพลมาจากเชเยอะเหมือนกันนะใช่ครับ
อืม
แล้วเชได้รับอิทธิพลจากบุ๊กไหม
ก็น่าจะเยอะนะ
อ่าแล้วบอสล่ะคะบอสฟอสเลยยังไงคะ
ครับผมผมก็ก็มีบ้างครับบางทีที่ในชีวิตจริงเราก็อาจจะไปเจ้ากี้เจ้าการเขามากไปหน่อยก็มีบ้างเหมือนกันครับนิดหน่อยมันเราอินนะเนาะ
อืมแล้วก็แบบแฮชแท็กก็ขึ้นอันดับหนึ่งตลอดเลยเนาะแฟนๆก็ช่วยกัน
ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใช่ครับก็ขอบคุณกันมากครับที่ดูซีรีส์เสร็จแล้วยังไม่ยอมนอนกันก็ยังช่วยกันปั่นเทรนจนถึงตีสองตีสามบางคนยันเช้าก็มีก็ขอบคุณมากๆครับรู้ว่าเหนื่อยก็โอ้โฮเราก็ซึ้งใจจริงๆใช่ครับใช่
อืม บางคนแบบว่า ครับ พักผ่อนด้วยนะครับ <laughs> ครับ
กระแสตอบรับแบบดีมากๆเลยจนแบบเรามีแฟนมีครั้งแรกต่างประเทศแล้วอ่ะ
อ่าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ครับซึ่งบัตร วี วี ไอ พี ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามพวกเราเสมอไม่ว่าเราจะมีงานอะไรก็ทุกคนก็คอย
ครับผม
support ก็อยากจะขอบคุณมากๆจริงๆก็พวกเราซึ้งใจมากๆนะครับ
เราก็เตรียมโชว์ไปหาแฟนๆญี่ปุ่นเต็มที่เนาะ
ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่ครับ
แล้วเราเตรียมภาษาญี่ปุ่นกันบ้าง
ใช่ อา
อ่
หรือยังคะ
ต้องมี
า
เราเตรียมอ่า
ต้องมีมันต้องมีต้องมี
มีฟอสมี
มีอะยังไง
เออ
อ่าเวลา
สิอ่ะ
อา
เวลาไปร้านอะอะไรนะ
นี่
เออ
นะ
อะไรนะ
いらっしゃいませ
อิไซมาเซ
ไม่ใช่มาเซ
เออ
อาริกาโต
เอโต
เออ
คัมปาย
นานี้คำไป
เออ เออ
<laughs> อา
เนาะโอเค
พูดญี่ปุ่นได้พูดได้แค่นี้
พูดได้แค่นี้โอเค
พูดได้แค่นี้ครับ
ครับ
แล้วก็แบบเป็นประเทศที่เราสองคนอยากจะไปด้วย
อ่าผมผมใช่ครับ
อาอยากไปด้วยกันอยากไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือ
ผมยังไม่เคยไปเลยครับแต่ส่วนฟอสเขาไปมาสี่ห้าครั้งแล้วปะ
ใช่ เออ เออผมไปผมไปมาหลายรอบแล้วแต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปด้วยกัน
อืม ใช่
ก็ได้ไปทำงานได้ไปเที่ยวได้อาจอาจจะแวบๆได้นิดหนึ่งมั้งครับเออก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวให้ฟอสเป็นไกด์นำทางไป
อืม
เราแบบพูดถึงครั้งแรกเนี่ยแบบเราเตรียมอะไรพิเศษไปเออให้แฟนๆญี่ปุ่นหรือเปล่า
โอ้ มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับ
เออหลายอย่างครับซึ่ง
ขออุบไว้ก่อนแล้วกันขออุบไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันปลายปีแล้วกันครับ
เอออุบไว้ก่อนเป็นเซอร์ไพรส์ เออใช่
เออได้เริ่มซ้อมแล้ว
เอาจริงตอนนี้ยังยังไม่ถึงกับเรื่องนั้นยังเลยครับเพราะว่าตอนนี้เรามีแอล
ตอนนี้ ครับ แอลแอล
โอ แอลใช่ซึ่งเรากำลังซุ่มซ้อม
ใช่ครับ
แอล โอ แอล กันอยู่ซึ่งก็ใกล้แล้วมิถุนาเองใช่ตอนนี้แบบ
อืม
แอล โอ แอล เป็นหลักครับใช่
ก็ขอขายของหน่อยแล้วกันนะครับ
อ่
ใช่
ก็เป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเรานะครับผมแล้วก็
าแอล แอล ยังไงสิ เออ
มีถึงแปดคู่เลยก็รับรองครับว่าโชว์สนุกแน่นอนแล้วก็แบบมีเซอร์ไพรส์มากมายแน่นอนครับเพราะว่าเราก็เริ่มซ้อมกันแล้วครับ
ใช่ครับผม
แล้วเราเป็นแบบเราตั้งใจว่าเราเป็นสายไหนเราเน้นเต้นหรือว่าเน้นร้อง
อ๋อเราเราใส่ visual อยู่แล้วครับ
อ้าวโอ้โห
มันมาก
เราสาย visual อะเนาะ
เราสายเราสาย service ครับเราสาย
เออ
service เราสาย service
เฮ้ยแต่เราตัวตึงเรื่องเต้นอยู่นะ
โอ้ผมก็ผมก็เต้นด็อกด็อกดิกด็อกดอยอะ
step แบบนี่
<laughs> performance อาจจะสู้ไม่ได้ครับแต่ดุกดิกแน่นอน
อ่าพี่บุ๊กลงคลิปแบบเต้นแบบเอ้ยเรา
<laughs> พี่บุ๊กล่ะครับ เออเขาลงเก่ง
อ่า
ใส่เท่ไง
บางทีผมก็เขินบ้างเหมือนกันนะลงแบบโหลงอย่างเงี้ย
แต่แต่จริงๆที่เอาไปลง ไอ จี อ่ะคือเราเต้นไปประมาณร้อยคลิปนะแต่ได้คลิปเดียวแล้วเราค่อยเอามาลงแล้วก็
อืม
โอ้โห
ตัดที่เฉพาะเราเท่ๆแล้วค่อยมาลง
อ่าฮะ
อ่า เราคัดมาแล้วอะเนาะให้แฟนๆได้ดูว่าแบบเอ้ยเราเท่แน่
คัดมาแล้วคัดมาแล้ว ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ก็คือไปเจอกันได้ที่คอน แอล แอลเนาะ
ครับใช่ครับ
ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็อันนี้อ่าแบบยินดีหน่อยแล้วกันค่ะเพลงมีเธอนี่แหละดี
ครับ อ๋อโอ้ยขอบคุณมากจริงๆเพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
หนึ่งล้านแล้วนะคะ อ่ะตบมือค่ะทุกคน
ครับ ขอบคุณมากครับเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยว่าถึงร้านแล้ววันนี้หรือเปล่าครับหรือว่าเมื่อวาน
อ่า เมื่อวานค่ะ
เอ๊ะตบมืออะไรรู้รู้หรือเปล่าตบมืออะไร
เมื่อวานค่ะเมื่อวาน
อันนี้มั่วเลยมั่วเลยเอ๊ะเราเราแกล้งตบมืออีกไหมเอ๊ะ
เออ
สนุกสนุกใหญ่
เออ
แซวแซวแซว
ก็คือ ร้านตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
อ่ารู้สึกยังไงบ้าง
เพิ่งรู้เพิ่งรู้ก็ดีใจครับดีใจที่มีคนฟังครับก็ขอบคุณมากครับ
อืม
อาจจะหนวกหูนิดนึงก็ขอบคุณมากครับ
อืม
ไม่เพลงมันดีมันน่ารักสดใสเออคนก็เป็นล้านไง
อ่า
อ่
แหมก็ต้องล้านไง
ก็มีแต่คุณเนี่ยแหละที่ชมผมอ่ะ
เออ
เออ
แฟนคลับเขาก็ชมกันเยอะแต่ผมว่าแต่คุณอาจจะได้ยินผมบ่อยหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าเขาก็ขอบคุณมากครับ
อืมฟอร์ดนี่ดูไปกี่แสนคะคนเดียว
นั่นเอง ไอ้นะครับ
เราเปิดคนเดียวกี่แสน
แปดแสนฮะ
โอ้
เก้าแสนแล้วครับผมคนเดียวเก้าแสน
พ่อบุ๊กอีกสองแสน
อ่าร้านพอดี
ผมนี่ เอฟห้า
อ่า
ทั้งวันเลยอ่ะเอฟ
นี
ห้า เอฟ ห้า เอฟห้า
่ปุ่มพังแล้วยัง
โอ้โหพังแล้วครับเปลี่ยนไปสิบรอบแล้ว
นี่ <laughs> โอเคแล้วก็วันนี้เห็นว่าเดี๋ยวจะมีโชว์
ใช่ครับ
อ่าครับ
มาโชว์ให้แฟนๆเป็นเพลงอะไรคะ
ครับ ก็เป็นเพลงใหม่ของเราครับ
เป็นเพลงใหม่เพลงใหม่ครับใช่ที่เพิ่งปล่อยออกไปเมื่อไม่นานมานี้
ครับ เปลี่ยนใจแล้วครับ
ใช่ครับซึ่ง วันนี้ก็จะได้ดูโชว์เพลงนี้กันนะครับครั้งแรกด้วยนะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่จะได้ร้อง
ผมตื่นเต้นทุกครั้งเลยเวลาสัมภาษณ์อ่ะ
ทำไมครับทำไม
เฮ้ยแบบบุ๊กเหมือนไม่ได้หายใจแบบ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆได้ ใจเย็นๆอ่าแล้วแบบอ่ะเพลงเพลงนี้เป็นเพลงคู่เพลงแรกของเราสองคนด้วย
ครับ อืม
ใช่ครับ
ครับเพลงเพลงแรกครับเพลงแรกครับใช่ใช่
เพลงคู่
ใช่
ใช่
เพลงแรก
ไหมใช่ไหม
ก็หนึ่งแสนแล้วหนึ่งหนึ่งแสนแล้ว
ครับผม
ใช่หนึ่งแสนแล้ว
ก็ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยววันนี้แฟนๆเตรียมร้องตาม
อ่าได้ครับ
อ่าผมว่า น่าจะมีคนจำเนื้อได้บ้าง
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
ไม่เดี๋ยวเราเปิดเนื้อข้างบนนะ
เดี๋ยวเปิดเนื้อขึ้นจอเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งแจ้งอ่าโอเค
ได้ครับเดี๋ยวแจ้งทีมงานให้ด้วยนะฮะได้ครับ
แจ้งทีมงานเอาโอเคได้ครับอ่าโอเค แล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวใกล้แล้วอ่ะเรามีซีรีส์เรื่องใหม่
ครับ
รอ
อืม
อ่า
อยู่
อ่
ใช่ครับ
เรื่องอะ
า
ก็
ไรคะ
Only Friends ครับรับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังแล้วก็ทุกคนเอาจริงเรื่องนี้คนรอดูเยอะมากรอดูเยอะมากๆจริงๆเพราะว่าในชีวิตในชีวิตจริงนี่ก็มีแต่คนมาถามว่าเมื่อไหร่
อืม
Only Friends จะมา Only Friends จะมาก็
ใช่
สิ้นปีนี้ได้ดูพร้อมกันแน่นอนครับรับรองว่า
ไม่ผิดหวัง
แซ่บไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ไปถึงขั้นไหนแล้วมีเวิร์กช็อปมีอะไรยังไงเราเตรียม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงต้นเดือนก็เดี๋ยวเขาจะเวิร์กช็อปกันแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงกลางๆก็น่าจะถ่ายได้แล้วแหละครับใช่เพราะว่าเอาจริงที่มันนานเพราะว่าระยะเวลาแบบของบทนะครับด้วยตัวบทด้วยมันค่อนข้างมีความซับซ้อนเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องทำการบ้านกันเยอะหน่อยพวกทีมเบื้องพี่ๆทีมเบื้องหลังอะไรเงี้ยครับใช่
ซับซ้อนใช่ ครับ
แล้วเราก็เตรียมฟิตเลยหรือเปล่า
โอ้ฟิต
ฟิตอยู่แล้วเขาฟิตอยู่แล้ว
ฟิตอยู่แล้วฟิตอยู่แล้วผมก็เล่นเอามัน
เออแล้วบุ๊กก็เห็นแบบมีแอบซุ่ม
ฟิตครับใช่
ฟิตฟิต
นะ
ซุ่มซุ่ม
อ่าทำไมไม่
ใช่
เปิดเปิดเสื้อเลยไหมฮะตอนนี้เราล้อเล่นล้อเล่น
ไปออกด้วยกันน่ะ ดี
มันจะดีนะ
จะดี แบบอ่ะได้ไปออกด้วยกันหรือเปล่าหรือเรากลัวเรากลัวเขาไปแล้วออกกำลังกาย
จริงๆ เอ่อกลัวด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็บุ๊กก็ย้ายมาอยู่คอนโดแล้วก็เลยห่างๆกับฟอนนิดนึงใช่
อ่ายังอยู่ยังคนเดิมเนาะ
อืมแต่ตามมาได้นะครับเดี๋ยวผม
ครับ
train ให้
โอ้ยี่สิบโล
โอ้
ไม่ไม่ไกลเกินใจฮะ
ไม่ไกลกันใจคุณ
ไกลไกลไกล
คุณไปจ้างเทรนเนอร์ก็ครั้งละพันเล่นกับผมนี่ฟรีนะ
ไม่เอาเหนื่อย
อ่าอ่า
เล่นเองดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
ครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวอันนี้วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวฝากอ่ะฝากฝากงานวันนี้ฝากอ่ะ
อ่า
ช่องทางของเราแล้วก็หลังจากนี้เป็น งานอะไรแต่ละใน
อ่าก็
อ่าครับผมอ่ะบุ๊กฝากงานก็ได้
ก็
เดี๋ยวฝากผลงาน
อ่าฝากเอ่อแพล
โอเค
Charity นะครับ Meet and Breed นะครับผมก็มาร่วมช่วยเอ่อร่วมทำบุญกับพวกเราได้นะครับผมก็เงินทุกบาททุกสตางค์หักค่าใช้จ่ายแล้วจะไปเป็นส่วนหนึ่งในการเอ่อช่วยเหลือผู้เอ่อบกพร่องทางสายตานะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากผลงานของพวกเราสองคนด้วยนะครับ Only Friends สิ้นปีนี้เจอกันแน่นอนแล้วก็คอนเสิร์ต
ครับ
แอล แอล Love All Round Fan Fest สองพันยี่สิบสาม
อืม
นะครับแล้วก็มีแฟนมีตที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับถ้าใครตามไม่ได้ก็ตามไปด้วยนะครับส่วนใครที่มาไม่ได้เอ่อคอนเสิร์ต แอล แอล เรามีเอ่อซื้อบัตร
เอ่อ
live stream ด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราแล้วก็คนอื่นด้วยนะครับ
live stream ครับ ขอบคุณครับ ครับ
อินเสิร์ตนะคะ
ครับ